ก๊าบของแท้ก๊าบของแท้ก๊าบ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 ของแท้ก๊าบของแท้ก๊าบของแท้ก๊าบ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 ของแท้ไม่งงงิงงงงิงก๊าบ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 เราดีกว่าก๊าบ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 ของแท้ก๊าบของแท้ก๊าบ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 ของแท้ ปากดีหลังแข่งมาแล้วครับ ผลบอลเมื่อคืนผลบอลถ้วยยูโรป้าที่พี่ๆเขาบอกว่าโหดจัด โหดสุดในรัสเซียเฮียเล็กพี่ ลิเวอร์พูล กดอตาลันตา 4-0 โอ้โห โคตรโหดเลยว่ะ อ้าว ฝันเปียกนี่ว่ะ ผลบอลเมื่อคืนลิเวอร์พูลกดอตาลันตาคาบ้าน 1-0 โอ้โหโคตรโหดเลยว่ะ แต่ทำไมลิเวอร์พูลตกรอบวะ ก๊าบของแท้ก๊าบของแท้ก๊าบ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 ของแท้ไม่งงงิงงงงิงงงไงก๊าบของแท้ก๊าบของแท้ ตกรอบลิเวอร์พูลที่เธอชอบ ตกรอบหมดทุกถ้วยแล้วนะ